เปิดภาพมาด้วยการขับรถให้ทายว่าเรากำลังจะไปไหน อันดับแรกเราก็มากดตังก่อนนะคะทุกคน กดตังเสร็จแล้วก็จะไปตลาดกันค่ะทุกคน เราก็ได้ข้าวกล่องมาสองกล่องนะคะ แล้วก็มาขับรถไปกันต่อเลย คือเราไปบ้านปู่กับย่านะคะ ไปตั้งแต่เช้าเลย อันดับแรกปู่ก็กลับมาจากนาแล้วก็ไปดูปลานะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> หัวเราะกันเพราะว่ารถปู่ดับตอนขี่ขึ้นมาบ้าน อันนี้ก็คือตอนกินข้าวนะคะ นี่หนึ่งกรึบ กินข้าวจะได้แซ่บ แล้วเราก็มากินข้าวกันนะคะ นั่งกินข้าวกันสามคนปู่ก็กินข้าวมันไก่ที่เราซื้อมานะคะ แล้วย่าก็กินอาหารนะคะ แล้วนี่คือกลัวฝนจะตก คุณย่าก็เลยไปเตรียมขนมให้เอากลับบ้านนะคะ ยัดใส่เต็มกระเป๋าเลย ก่อนจะกลับเราก็พูดเล่นๆกันว่าจะตัดหญ้านะคะ แต่ว่าปู่ไม่ยอมให้เราตัดกลัวเราได้แผล ก็เลยซิ่งตัดเองเลยวัยรุ่นแปดสิบยังเก่า ตัดไปได้ครึ่งทางโดนย่าสั่งให้หยุดก่อนนะคะ เพราะว่าปู่ไปตัดต้นมะละกอย่า แล้วก็โดนเดินไล่กันหนึ่งแมตช์ หยุมกันไปหนึ่งแมตช์วัยรุ่นแปดสิบชั้น แล้วทีนี้เราก็กลับมานะคะ แวะเติมซื้อน้ำมันให้แม่นะคะ แล้วเราก็กลับมาทำหม่าล่ากินกันค่ะ หม่าล่าที่เราแบ่งไว้ครึ่งนึงจากวันนั้นนะคะ พอผัดให้น้ำมันหม่าล่าแตกดีแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ วันนี้เราทำเป็นใส่เห็ดแล้วก็ใส่สะใบายนางนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ สาหร่ายวากาเมะเราซื้อมาเพิ่มนะคะทุกคน เพราะว่าเราชอบกินมาก แต่ส่วน